เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีน คลุกหรือคลุกซอส ซีฟู้ดนะคะ ที่ยายทำเองนะคะ ปลาหมึก หนวดปลาหมึกค่ะ กรอบอร่อยเชียว สวัสดีค่ะ วันนี้จะกินปลาหมึก หนวดปลาหมึกนี่นะคะ เอ่อ มันแช่ช่องแข็งอยู่ เดี๋ยวยายจะไปต้มนะคะ แล้วก็เอามากินกับน้ำจิ้มที่ยาย ทำไว้นะคะ สูตรซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ยายทำไว้ วันนี้อยากกิน อาหารทะเล ก็คงกินจิ้มไม่หมดหรอกค่ะ ก็คงจะต้องเป็นเอ่อ เก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้าง แต่ตอนนี้จะเอาไปลวกก่อนนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็จะเอาฝาครอบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเร่งไฟสักหน่อยหนึ่งเราก็ ก็ใช้ได้แล้ว ตอนนี้ยังหนาวอยู่ก็ยังใช้เตาผิงอยู่นะคะ ต้มก็จะมาตำถั่วนะคะ เพื่อจะไปใส่กับซอส น้ำจิ้มซีฟู้ดยายนะคะ ที่ยายทำเอาไว้เมื่อครั้งก่อนที่ลงคลิป อันนั้นเมื่อก่อนนี้ตอนนั้นไม่ได้ใส่ชูรส แต่ตอนนี้จะมาใส่ชูรสเวลาเรากินนะคะ ก็จะมาตำถั่วนะคะ ก็ตำให้เขาละเอียดสักหน่อยนึง จะได้เข้ากับน้ำซอสนะคะ ถั่วนี้เป็นซื้อถั่วสำเร็จนะคะ เขาก็จะมีเกลือโรยมา มันก็จะออกเค็มนิดหน่อยนะคะ ที่จริงน้ำจิ้มที่ยายทำไว้รสชาติมันก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะมาใส่ถั่วให้มันเกิดรสชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ แล้วก็ชูรสที่เพราะว่าครั้งนั้นทำไว้ไม่ได้ใส่นะคะ ตอนนี้ก็จะคดออกผสมนะคะ อันนี้ก็คือน้ำซอสที่ยายทำเอาไว้น้ำซอสซีฟู้ดนะคะ ยายก็จะมาเทนะคะ นี่ค่ะ กินจะหมดอยู่แล้วนี่จิ้มนู่นจิ้มนี่เหลือ เหลืออีกหน่อยเดียว ใส่ให้หมดเลยเนาะ เพราะมันเหลือไม่เยอะละ อันนี้ก็คือชูรสค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตักถั่วลงไปนะคะ ถ้ามีผักชีก็โรยผักชีไปหน่อยมันก็จะหอมมากกว่านี้ แต่ว่าที่เราทำตอนนั้นเราก็ใส่ผักชีลงไปแล้วมันก็หอมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาคนมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เป็นซอสซีฟู้ดที่ยายทำเองนะคะ ยายลงคลิปไปแล้วค่ะ จิ้ม อันนี้จิ้มเอ่อ น้ำจิ้มเมี่ยงก็อร่อยนะ ทำทำน้ำจิ้มเมี่ยงอ่ะก็อร่อย เพราะยายจะเป็นคนกินแบบ ออกซีฟู้ดอยู่แล้วไง แต่ที่ลูกๆเขาจะชอบใส่ถั่ว ทีนี้ยายทำอย่างเงี้ยยายก็ใส่ถั่วได้ อือหือรสชาติเขาแซ่บค่ะแซ่บ ต้มเส้นขนมจีนสักหน่อยนะคะ เพื่อกิน ด้วยกัน จะกินคล้ายๆเมี่ยง แต่ไม่มีผักสลัดจะใช้ผักกาดขาวแทนนะคะ ยายต้มปลาหมึกนะคะ ยายก็จะเอาน้ำส้มใส่ลงไปนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเอา เส้นขนมจีนมาต้มนะคะ กินคนเดียว ก็ต้มน้อยเดียวนะคะ นี่ไม่น้อยนะ เยอะ เขาสุกแล้วจะเยอะ เสร็จแล้วจะเอาฝาครอบไว้ แล้วเดี๋ยวจะไปล้างปลาหมึกก่อนค่ะ จะเอาเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลาหมึกเนี่ยที่ยายต้มใส่ ใส่น้ำส้มแล้วเนี่ย ตอนนี้ยายก็จะเอาไปล้างนะคะ ระหว่างยายที่ล้างเนี่ย ยายก็จะ เอ่อ วางกล้องก่อน เพราะว่า ยายใช้มือ ถ่ายกล้องด้วยนะคะ เราจะไปล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวยายไปเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาหอมมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเอามาย่างนะคะ ย่างโดยที่ไม่ต้องหมักอะไรเลยค่ะ เพราะว่ายายจะไปกินกับน้ำซอสยายนะคะ ยายจะไป ยำนั่นแหละค่ะ ยำกับน้ำซอสยาย น้ำซอสราดนะคะ วันนี้จะกินแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็จะเอาไปย่างนะคะ เอาไปอบ ไม่ย่างแล้วอบนะคะ นี่ค่ะ จะจะไปเข้าเตาอบนะคะ จะไม่หมักอะไรเลย จะทำอย่างนี้เลย จะเข้าเตาอบนะคะ ออกจากเตามาแล้วนะคะ หอมชุยเลยค่ะ ร้อนร้อนเลยค่ะ หอมปลาหมึกแท้ๆเลยค่ะ ไม่มี ไม่มีคาวค่ะ ก็จะเอาไปหั่นนะคะ ก็จะเอาไปหั่นค่ะ คิดว่ากินไม่หมดหรอก <laughs> สงสัยจะต้องเป็นสองมื้อนะคะ จุกแน่ ถ้ากินอย่างนี้ ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าจะหมดไหมนะคะ เดี๋ยวหั่นก่อนค่ะ อันนี้คือจะหั่นค่ะ ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ไม่เหนียวเลย เอ้ย ไม่เหนียวเลยค่ะ อร่อย ยายก็จะหั่นแบบนี้นะคะ เพราะยายจะเอาไปคลุกขนมจีนค่ะ ราดน้ำซอสกินอย่างนี้เลย กินมื้อเดียวค่ะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยหั่นแล้วก็เก็บไว้กินอีกมื้อหนึ่ง <laughs> กินไม่หมด ไม่ใช่ประหยัดหรอก กินไม่หมดนะคะ อันนี้คือขนมจีนนะคะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีนก็ยังเหลือ พอดีแหละได้สองมื้อ นี่ค่ะ ก็ จะเอาน้ำซอสใส่ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำผักก่อน เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำจิ้มราดนะคะ น้ำจิ้มหรือน้ำซอสที่เราทำนั่นแหละค่ะ โอ้ย น้ำจิ้มสงสัยจะไม่พออ่ะ จะเหลือถ้วยที่ถ้วยต่อไปไหมเนี่ย แล้วก็ยำเลยค่ะ โอ้น้ำจิ้มไม่พอจริงๆด้วย ใช้หมดเลย เดี๋ยวไปเอาอีกขวดที่เหลือมา นี่ ใส่ลงไป ก็ยำเลย แล้วก็กินนะคะ บอกเลยว่าแซ่บ อร่อยนะคะ สูตรน้ำจิ้มก็ทำให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเราจะจิ้มซีฟู้ดเรามาบีบมะนาวใส่หน่อยก็ได้ เพื่อความหอมนะคะ อือหือ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วจ้า ยำหนมจีนซอสซีฟู้ดนะคะ กับปลาหมึกนะคะ เอ้ยน้ำลายไหล เพราะว่าเชื่อใจว่ามันอร่อยนะคะ อันนี้กินหนึ่งมื้อนะคะ แอปเปิลสดๆนะคะ ผัก แอปเปิลนี่ก็แก้เลี่ยนได้นะ ไปไปกินแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ ยายขอกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปยาย ขอบคุณทุกๆคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ